สำหรับพิธีบูชาข้าวพระในครั้งนี้ทางวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน จัดขึ้นในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นประเทศสวีเดน พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย นำโดยพระมหาบุญมา คุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้า จากนั้นได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เมื่อถึงเวลาสว่าง เวลาธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนประกอบพิธีบูชาข้าวพระตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านต่างตั้งใจปฏิบัติตามท่านด้วยการน้อมใจทำตามสิ่งที่หลวงพ่อบอกจนกระทั่งเสร็จสิ้นพิธีกรรม จากนั้นได้จัดพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรนิภาพร พิมภาค และกัลยาณมิตรชนทพร ศรีนาคดี นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกัสมาอิริกสัน และกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัย นำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรอรุณหมายซ้อนกลาง นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ทางด้านกัลยาณมิตรชุตินันท์ศรีนาคดี นำกล่าวคำแผ่เมตตา และในโอกาสนี้พระมหาบุญมา คุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายสตอกโฮล์มเป็นอย่างมากค่ะ